เอาบักหอยด้วยจ้าหอย โลละสิบบาทเอา
คือคือคักเนาะ
เอากระบอกหอยบ้านเฮาเนาะก็สิคือ
บักหอยบ้านเฮา
<laughs> ข้าวเบือด้วย
อืม คืออยู่เด้ ขายทวนๆไหม หน่อไม้ฝรั่งอันนี้เผาแล้ว
อันนี้หน่อไม้หน่อไม้เผาแล้วนี่
อืม
เดี๋ยวเอามานี่อาชีย่างให้ แห้งหลายเขาบอกว่า
นี่นี่ส่งนี่นี่
บักหอย
โอ้ยแม่งเลยกูสิหัวซักลงนี่
นี่เอามานี่นี่นี่
น้ำมันเลิกบ่เป็นตาเลิกอยู่เด้
บ่ก็บ่ลึกดอกประมาณ
ท่วมหัวได้
อืม
โอ้หลายเด้ผู้ใดส่งเอ้ยเดี๋ยวกำลัง
น้ำเย็นคัก
มือเดมือเดมือแดดมันตรงนี้
เอ้ยกูมาใกล้กูกูจาม
โคโรนาเด้อโคไวโคไวรัสเด้อ
โอ้ยตายเลยล่ะ อยู่บ่งคุณแห้งเสียหลายส่งบ่งครูแบส่งเงินส่ง
แม่นอยู่
โอ้ยมันคันมันแดดๆนี่มันขึ้นมาดำคึบเลยเด้แดดมันสิขึ้นมาคือคือสิแม่นมันสิมาอาบแดดนะ
ห่วยแม่งเลย
<laughs> มันก็คือคือคนอยู่เด้
คนมันเนี่ย
มันมาอาบแดดเนาะบักหอย
พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะส่ง
จู
โอ้ยบักหอยจูบ
มันมันตัวเต่าบ่อยู่ใต้อันนั้น
ใช่
นั่นนั่นนั่น
เสร็จแล้วนี่
นั่นอยู่ในอันนั้นน่ะ
จะคือตาดีแท้
คือตาคือลายนี่
โอ้ย
มันคือมีตาเบิ่งเฮาอยู่
คันเดอะมอมสิแม่นมีเต่าโอ้ย
นี่นี่มึงเบิ่งไหมนั่นน่ะ
มันบ่แม่นขี้
บ้องสังกะจีเปิดนี่
ขี้หิน
ที่เห็นยังเขามีหัว
แม่นบ่ บ่แม่นขี้หิน
บ่แม่น โอ้ทรงพูดอะบ่งบ่งบ่งเขาเปล่งน้ำทรงโอ้ยบ่
หอยหอยขึ้นมาตากแดดสูไปเฮาขับรถไปเบิ่งพุ่นปะ
ว่าเด้อมาเก็บหมากหอย <laughs> อยู่น้องบ้านบ้านอีก้อนสิซะ
บ่มงเซเว่น
มุงเซเว่น
เดอะมงเซเว่น ลูกกระถ่ายเอาทุกคนไป นี่วิธีเก็บบักหอยก็ว่าซั่นตัว ก็ว่าไปทำไม
<laughs> ปากบ่เป็นข่อย <laughs>
ก็ไป
มาเด้อพยาเก็บหมากหอยอยู่นี่บอนเขาเก็บหมากหอยกินหมากหอยจูบสิซะ <laughs> ก็มันหอยจูบตัว
หอยบักหอยมาจูบเอาเนาะเขาจูบเอา วิธีเก็บบักหอย
เก็บหอยจูบ
กองก้นกองดัก กองก้นกองดัก
อ่า
ถ่ายไป ย่างไปถ่ายไปเรื่อยๆก้ม ถ่ายเอาข่อยไปพุ่นน่ะ
เอาก้นเจ้า
เป็นมือกล้อง
<laughs> เอาก้นอีก้อนแดง <laughs> มาเด้อพยาเก็บหอยนะน้ำมีก้อน <laughs> เห็นแต่ก้นเรา
หอยนี่หอยไงไงหอยไงเลย
<laughs> มีหลายบ่
ได้ได้ได้
ลองไปหาส่งก่อน เนี่ยประกาศ ประกาศอะไรก็พอแล้วแหละซัมนี่
ใหญ่เลย อันนี้เด้อคนถือหอย
ยาย คนคือหอยที่ค่ะ
โอ้ยใหญ่ลิ้น เก็บหอยมีถุงหอยได้หัน เอาก่อน ถือถุงหอย อาเป็นคนย่างน้ำก้นคลองเมื่อวานนี่แหละ หอยลอยหลาย มือใดแดดมา คันบ่ได้ไปใส่ที่พามาเก็บเอาหอยจูบ เอา บักหอยเด้อจ้าหอย โลละสิบบาทสิบบาทจ้าหอย
<laughs> หอยฝรั่งจ้ะหอยฝรั่ง
หอยฝรั่งเด้อจ้าหอยฝรั่ง
อืม
หอยจูบหอยขมบ้านเฮาเด้อจ้า หอยขมจ้าหอยขมหอยจูบ เอาไปแกง
อืม
กะทิแกง บ้านเฮาก็ได้บ่มีแต่ผักอีเลิศเด้อจ้าแต่ใส่ใบขึ้นทรายเอา
อืม คือคือคักเนาะ
เอาก็บอกหอยบ้านเฮาเนาะก็สิคือ
หอยบ้านเฮา อืม
หอยจูบบ้านเฮานะ ยามนั้นมันก็เข้าดินได้ล่ะ
อืม
ก็ไปขัวเอา
ไปคั่วเอา
มีหอดทงหน้าหางบ่มีหอยอยู่นี่มันต้องมีอยู่น้ำคลอง
อืม เออแปลกเนาะ
อืม มีหอดหน่อไม้ หน่อไม้ก็มีเด้นาย
อืม
ถ่ายบ่
เดี๋ยว
มีหน่อไม้ได้อค่ะหน่อไม้ อันนี้เผาแล้ว
อืม
นี่นะ
อืมหน่อไม้ฝรั่งอันนี้เผาแล้ว
อันนี้หน่อไม้หน่อไม้เผาแล้วนี่
อืม
เดี๋ยวเอามานี่อาชีว่างให้
อืม
เพื่อนมาที่สั่ง อย่างที่เป็นบ่ล่ะ
สิบยูโรลองเฮ็ดเบิ่งดู
อืม คันเป็นบ้านเฮาอาก็บ่กินดอกว่า <laughs>
แพงคัก
คันเป็นบ้านเฮาบ่กินแมวดอกสิ
บ่กินแม่มันเด้อสิบยูโร
เออ
อืม
เขาพาเอาไปปล่อยเฮาเอามาแกงไว้
แม่นอยู่ดอก
แต่ตำรวจเห็นบ่ได้ได้แล่นหนีฮะ
สิบกิโลก็ไม่หน่อยเด้อ เออเขาสั่งแล้วนี่ เขาสั่งแล้วเขาเอายี่สิบกิโลยี่สิบกิโลคูณกับสามสิบห้าเป็นเท่าไหร่สั่น เฮ้ยสิบกิโลนะประมาณนี้ประมาณนี้สิบกิโลป่ะมันกิโลนึงนะเออกิโลไปกิโลไปอืมสิบกิโลเลย ของปลาของอยากของกินนี่สิบกิโลนี่แบบนี้สิบกิโลนี่
โอ้ยแกงหลายเทื่อเด้อดิ
อืมแกงได้หลายเทื่ออยู่สามสี่ห้าเทื่อสามสี่เทื่อไป
เออ บ้านเฮาเท่าใดก็บ่ฮู้แล้วบ้านเฮานั่นเขาเจ้าขายกันนั่น
อืม
ดูพี่เนี่ย อันนี้หอยหอยน้ำธรรมชาติจ้ะ หอยกรอบอ๋อมันมีหอยกรอบ
หอยหอยอันกลับหน่อยๆเห็นไหมมันคือหอยอิหยังเออหอย
เออหอยบางๆเขาเขาเอิ้นหอยทราย
หอยทรายบ่
อืมหอยทราย
อืมสิบยูโรจ้ะสิบยูโร
อืม นี่สิกรอบอีกถุงนึงเลย โอ้สิบยูโรก็พอกิน
รู้หนักอยู่ได้หลายเติบอยู่
ต่อยให้ ต่อยดากให้พร้อม
ต่อยดักต่อยก้นให้พร้อมพร้อมแกง
พร้อมแกง
พร้อมออม
แกงก็ได้คันอยากให้แกงแกงกระทุงละเออสิบบาท
อืม
ก็หันละ
สิบยูโรจ้า
ย่างซูชิกับขากวงเด้อ แต่ไม่เกสเอาไปทุละ โอ้ไปสมัครแล้ว
นี่คือออมแล้วเด้อออมบักหอยออมหอยฝรั่ง ตาแซ่บบ่
หอมหอม
หอมหอมเป็นตาแซ่บคักพุ่นน่ะข้าวเบียร์
ใส่ข้าวเบือด้วย
อืม คืออยู่เด้ ขายทวนๆไหม อืม ว้าหอยจูบคักว่ะ หากินยากคือหยังนี่เด่น
หากินยากเด้อเนี่ย
หอยปั่นทองคำ
ปีนึงสิได้กินแค่นึงเที่ยวก็บ่ได้กินซ้ำ
อืม
ถ้าเรือมันมาบ่ได้กินซ้ำเพราะว่ามันโยกลงเบิด
หอยบ่มีหอยมันบ่ขึ้น
หอยบ่ขึ้นถ้าเรือมา
อืมหอยขึ้นจั่งได้จั่งได้กิน อืมคือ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 
คุณมีกำลังหนีบนี่ อันนั้นหน่อไม้อันนี้เชียงหน่อไม้ เอาซึ่งนั่นมันจะเอากวางมาย่างแล้วกวางมาปิ้งย่างอะไรวะ
เออออมบักหอยไหม แซ่บคัก ว้ายน้ำลายแตก
หน่วยมันผ่อยนะมันบ่คือหอยอัน
อืม บ่คือหอยบ้านเฮาเนาะ
เออ มันบ่หยาบ
อืม
มันแซ่บ ที่จะน้ำได้อะเนาะบ้านฝรั่งฝรั่งมันบ่แม่นน้ำมัน สมพออีเหี้ยนมันว่าอยู่ญี่ปุ่นนั่นปิงหลายแม่นแม่นเอน้อยว่า